สวัสดีครับทุกคน สวัสดีเข้าสู่ช่องkao nai dok channel นะครับ วันนี้เป็นคลิปแรก EP แรกครับ ที่เห็นหน้าแอดมิน ทุกคนวันนี้นะครับแอดมินมีภารกิจสำคัญก็คือจะพาทุกคนนะครับล่องเรือสำราญจากเกาะสิงคโปร์ครับไปยังประเทศไต้หวัน อันนี้คือเรือนะทุกคนให้ดู อันนี้คือเรือ Resorts World Wide นะครับแอดมินได้รับภารกิจหน้าที่นะครับ พาท่านผู้ชมนะครับมาเดินทาง หาประสบการณ์แปลกๆใหม่ๆครับที่ จากสิงคโปร์ไปยังไต้หวัน ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ 4 วันครับ ถึงวันที่ 12 เดือนกรกฎาคมครับ จากวันที่8ถึง12ครับตรงนี้คือจุดเช็คอินนะครับสำหรับใครที่มีสัมภาระเยอะครับ ทุกคนตรงนี้ก็คือเราต้องเช็คอินโหลดกระเป๋า แต่ถ้าเรามาโดยแบบเป็น hand carry นี่ก็คือเราสามารถเข้าไปข้างในได้เลยครับ เจ้าหน้าที่ตรงนี้ก็เหมือนกันเลยครับตั้งแต่โหลดกระเป๋าตรงนี้ครับเข้าสู่เรือสำราญโดยตรงเลยทุกคนให้ดูตรงนี้ครับ เห็นไหมครับนี่ครับตรงนี้ก็จะโหลดกระเป๋าตรงนี้ขึ้นเรือสำราญเลย เราก็ต้องไปรับ tag กระเป๋าของเรานี่ครับ tag กระเป๋าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ห้องแล้วก็ ID ของเราเลยนะครับเป็นลักษณะแบบนี้ ไปดูข้างในครับทุกคน เช้าๆนะครับของวันจันทร์ที่ 8 นะทุกคน ตอนนี้นะครับก็เราก็เดินทางมาถึงมารีนาเบย์นะครับ ก็จะเป็น cruise center นะครับ เป็น ท่าเรือสำหรับเรือสำราญนะครับ ที่จะเดินทางไปยังประเทศต่างๆครับ ที่เข้ามาจอดที่สิงคโปร์ครับ ให้ดูบรรยากาศวันนี้คือคักมากทุกคน อันนี้คือผู้โดยสารนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวครับ ที่จะเช็คอินแล้วก็ขึ้นเรือครับ แล้วจะเดินทางโดยเรือ Resort World Cruise นี่ครับนี่ครับ ก็จะเดินทางจากประเทศสิงคโปร์ครับไปยัง เกาะไต้หวันครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 3 วัน 4 วันครับ เราจะถึงที่เกาะไต้หวันในวันที่ 12 ครับ ตอนเวลาเช้านี่ครับทุกคน ให้ดูบรรยากาศดู โอ่โถงแล้วก็ดูสะอาดมากทุกคนนี่ครับ เดี๋ยวบรรยากาศข้างในถ้าเกิดมีโอกาสถ่ายภาพได้นะทุกคนแอดมินจะให้ทุกคนไปดูบรรยากาศข้างในด้วยครับว่า ท่าเรือน้ำลึกท่าเรือและเรือสำราญนี่ครับมันจะแตกต่างจากแหลมฉบังบ้านเราแค่ไหนครับทุกคนนี่ครับ บรรยากาศข้างในครับนี่ฮะเราอยากให้มีท่าเรือน้ำลึกที่มีความ ยิ่งใหญ่มีความสะอาดมีความทันสมัยแบบนี้จังเลยทุกคนบอกตรงนะว่าท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบังบ้านเรา มันก็โอเคครับ แต่ว่าในเรื่องความสะดวกสบายแล้วคือมันค่อนข้างที่จะไม่สู้ที่นี่ครับหนึ่งก็คือท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบังครับ เราจะรวมทั้ง เรือ cargo เรือส่งรับส่งสินค้าครับ แต่ที่นี่เขาจะแยกกันทุกคนนะครับ ที่นี่เขาจะแยกเป็นเรือท่าเรือสำหรับเรือสำราญ แล้วก็ถัดไปตรงนั้นก็จะมีท่าเรือเฟอร์รี่นะครับ ไป ยังเกาะอินโดนีเซียด้วยทุกคนนี้ครับจากสิงคโปร์ครับก็สามารถนั่งเรือเฟอร์รี่นะครับ อยู่ห่างจากตรงนี้ไม่ไกลครับไปยังประเทศสิงคโปร์ครับก็โอ้โหถ้าใครมาสิงคโปร์แล้วอยากไปอินโดนีเซียนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเกาะชื่อเกาะอะไรเกาะซาตังซัมปังสักอย่างเนี่ยครับก็เพราะว่ามีเรือไปด้วยครับ แล้วค่ารถไม่แพงด้วยนี่ครับ นี่ครับเรือผู้โดยสารก็จะมา drop ตรงนี้ครับนี่ฮะ เข้ามาข้างในนะครับนี่ครับก็จะเป็นห้องโถงครับที่พักคอยโปรตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินเห็นไหมครับนี่ครับการเช็คอินขึ้นเรือสำราญนะครับการเดินทางนะครับโดยเรือสำราญ Resort One นี่ครับก็จะเดินทางออกจากที่นี่ตอนเวลาบ่าย2โมงครับนี่ฮะเห็นไหมครับทุกคนก็ภาพโดยรวมทุกคนผมจะให้ดูนะครับลักษณะของ terminal นะครับ terminal ของ Marina Bay Cruise นี่ครับค่อนข้างจะแตกต่างจากที่ท่าเรือแหลมฉบังบ้านเรามากครับทุกคนนี่ฮะดูใหญ่โตแล้วก็ดูทันสมัยมากนี่ครับเห็นไหมฮะวันนี้เราก็จะมีนะครับเป็นเพื่อนบ้านเราครับส่วนมากจะเป็นชาวเอเชียครับที่จะเลือกเดินทางกับเราในทริปนี้ครับนี่ฮะเราผ่านจุดเช็คอินมาครับมีสแกนแล้วก็กระเป๋าต่างๆครับแล้วก็จะมีจุดพักคอยตรงนี้เห็นไหมครับให้ดูทุกคนนี่จุดพักคอยของMarina Bay Cruise นี่ครับทุกคนเห็นไหมครับดูแตกต่างจากท่าเรือแหลมฉบังไหมครับทุกคนนี่ครับอันนี้คือส่วนที่นั่งรอนะครับรอนี่ครับแล้วก็พอถึงเวลาที่จะขึ้นเรือครับตรงนี้นะครับจุดเช็คอินเห็นไหมครับทุกคนนี่ครับก็จะเป็น section ครับอันนี้ก็จะเป็น lounge นะครับน่าจะเป็น lounge สำหรับชั้นพิเศษครับทุกคนอันนี้เราสำหรับชั้นพิเศษนะครับก็จะมีstaff ของเรือครับคอยมาให้ความช่วยเหลือนี่ครับนี่ครับ immigration check in นี่ครับทุกคนให้ดูนะครับในส่วนของ terminal นะครับของเรือสำราญนะครับท่าเรือสำราญที่มาอยู่ที่ท่าเรือของประเทศสิงคโปร์ครับทุกคนนะครับ From Resort World One, right?
Yeah.
So Resort World One is เป็นของสัญชาติมาเลเซียนะ Is from Malaysia.
Yeah, because our owner is from Malaysia.
So can you tell me about the destination? Where is the destination of the Resort World One cruise?
This Singapore, after this Singapore, we will have 3 days high sea on the sea like that. After that, we will arrive in Taiwan.
Yeah. ไต้หวัน
After Taiwan, we will go also in the Japan.
Wow. So I mean also this trip, the last destination is Japan, right?
The last, no, if the last destination is Jakarta.
In Jakarta.
Yeah, Jakarta. We have Malaysia also. After that, Singapore.
So no, I mean no. After we start from here today, we go to Taiwan
Mm-hmm. Mm-hmm.
and then we go to Japan
Japan. Yeah.
and finish.
We will come back to Taiwan again. Only Taiwan, Japan, Taiwan, Japan.
Oh, turn around. It's a turnaround, right?
Yes, like that.
So the trip is a whole year, right?
Yeah, correct.
No raining season, no dry season, all the time.
No. Yeah.
Oh, okay, I see. So the room in the cruise, this one, how many we have totally, you know?
If the room, I'm not sure also.
No, sure. Okay, that's fine.
Yeah.
Thank you.
<laughs>
Thank you so much.
No problem.
Thank you for Andre, right?
Yeah.
Andre, okay. Are you also Malaysian, right?
Thank you.
Malaysian.
No, I'm Indonesian.
Okay.
Oh, you Malaysian also?
No, I'm from Thailand.
Oh, you Thailand, right?
Thank you, thank you, thank you.
Thank you. Bye.
Bye.
ฮัลโหล โอเค ทุกคนตอนนี้ก็เรารอเช็คอินนะครับเพื่อจะได้คีย์การ์ดคีย์ห้องนี่ครับก็เช่นกันครับเราต้องมีตั๋วเดินทางนะครับปริ้นมาด้วยนะทุกคนจะเป็นอะไรที่สำคัญมาก จริงๆ เรามีเป็นในอิเล็กทรอนิกส์นะครับในอีเมลเราครับแต่ว่าเราต้องปริ้นมาแล้วก็พาสปอร์ตครับมาเช็คอินตรงนี้ ก็เหมือนกันครับทุกคนพอเราออกจากนอกประเทศเราก็ต้องมีด่าน immigration ครับพอเราได้ boarding pass แล้วครับเราก็ต้องไปข้างในครับเพื่อที่จะสแตมป์นะครับในการที่จะออกจากนอกประเทศครับทุกคนนี่ฮะ ก็เป็นธรรมเนียมหรือว่าเป็น system คล้ายๆกันนะครับเราต้องมีด่าน immigration ตรงนี้ครับ แต่ที่สิงคโปร์ทุกคนเราจะใช้เป็นการสแกนนะครับพาสปอร์ตเราครับนี่ฮะพอเราผ่าน immigration ออกมาครับ เราก็จะมาขึ้นเรือกันตรงนี้ครับ อันนี้คือเรือ Resorts World One นะครับทุกคน Resorts World One จะเป็นเรือสัญชาติมาเลเซียทุกคนเป็นสัญชาติเพื่อนบ้านเองครับทุกคนนะครับนี่ฮะก็ route เดินทางก็จากสิงคโปร์ไปไต้หวัน แล้วก็ไปสิ้นสุดที่ประเทศญี่ปุ่นครับทุกคนนะครับเป็นทริปสามประเทศครับ สิงคโปร์ไต้หวันแล้วก็ญี่ปุ่นฮะนี่ครับทุกคนโอเค เราจะพาทุกคนไปเช็คอินข้างในบนเรือกันนะครับ ครับอันนี้คือเรือ Resorts World One นะครับซึ่งเป็นเรือสัญชาติมาเลเซียทุกคนนี้ครับก็จะออกจากเดินทางจากท่าเรือสิงคโปร์ในเวลาประมาณบ่าย2โมงครับเพื่อจะไปยังเกาะไต้หวันครับทุกคนนี้ครับก็การเดินทางในครั้งนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับบริษัท Journey Enterprise นะครับที่มอบโอกาสแล้วก็ประสบการณ์ดีๆนะครับสำหรับการเดินทางครั้งนี้นะครับสำหรับโปรแกรมหรือว่า route เส้นทางมีที่ไหนบ้างแอดมินจะอัปเดตมาให้ฟังนะครับว่าในนามของบริษัท Journey Enterprise นะครับเขามีโปรแกรมการเดินทางล่องเรือแบบนี้ครับมีที่ไหนบ้างก็รอติดตามในช่อง YouTube ได้นะครับทุกคน เราเช็คอินเสร็จนะครับ เราก็จะได้เป็น cabin number นะครับ ก็จะเป็นชื่อเราครับนี่ครับเห็นทุกคนก็ system เขานะครับ คือเราจะกินจะใช้จ่ายอะไรครับ เราก็ต้องรูดคีย์การ์ดของเราครับ แล้วก็เขาจะทำการเช็คอินเช็คค่าใช้จ่ายของเราในวันสุดท้าย ก่อนที่เราจะถึงสิงคโปร์ถึงไต้หวันนะครับ แล้วก็กระดาษแผ่นนี้นะครับ ก็จะเป็น arrival card นะคือเราต้อง fill นะครับ ก่อนที่จะเข้าเมืองไต้หวันครับทุกคนนี่ครับเขาจะให้เราครับตอนที่เราเช็คอินขึ้นเรือสำราญนี่ครับทุกคน นี่เราได้เป็น desk 6ก็คือเป็นชั้น 6 นะครับ อันนี้คือหมายเลขห้อง โอเคผมจะพาทุกคนไปดูtype ของห้องที่เราได้พักในการเดินทางครั้งนี้นะครับ เป็นwindow views นะครับทุกคนจะไม่มีเป็น balcony อันนี้ขนาดห้องนี้ครับทุกคนก็ประมาณความยาวนะครับ ความยาวความลึกครับประมาณสัก 6 เมตรครับ แล้วก็ความกว้างนี่ประมาณ 3 เมตร ประมาณ 3 เมตร ทุกคนให้ดูนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น facility ต่างๆ ที่เรามีให้นะครับก็จะเป็นตู้ครับ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำครับนี่ครับ ก็ standard ทั่วไป ก็จะมีผ้าเช็ดตัวให้ครับ มีครีมอาบน้ำครับนี่ครับ มีโถชักโครกนี่ครับ ทุกคนก็ ก็โอเคครับไซส์ประมาณนี้นะครับพอสำหรับเรือสำราญนี่ครับก็จะมี2ฝั่งฝั่งขวาตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำครับเป็น shower ครับตรงนี้ก็จะเป็นอ่าง sink ครับล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโถชักโครกครับแล้วก็พอเข้ามาทุกคนนี่ฮะ จะมีเป็นโซฟาเล็กๆครับนั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีทีวีเห็นไหมทุกคนนี่ครับทีวีเตียงทุกคนให้ดูนี่ครับเตียงนอนเห็นไหมครับน่ารัก นี่ฮะก็ประมาณนี้ครับทุกคนนี่ครับก็จะมีไดร์เป่าผมมี สวิตบริการเป็นพวกน้ำดื่มแล้วก็ชากาแฟกาต้มน้ำร้อนนี่ครับนี่ฮะทุกคนเนี้ยแล้วก็มีโต๊ะครับมีโต๊ะมีไฟนี่ครับทุกคนอันนี้คือวิวนะครับ ของห้องไทยที่เราได้นี่ครับนี่ฮะ ก็จะเห็นวิว ของการเดินทางในครั้งนี้ครับทุกคนนี่ฮะ คือ main lobby นะครับอันนี้คือล็อบบี้ก็จะมีเป็น live band นะครับคอยบรรเลงเพลงนะครับก็จะมีเป็นเคาน์เตอร์บาร์เป็นพวกเบเกอรี่กาแฟตรงนี้ให้ดูอันนี้นะครับคล้ายๆเป็น atrium ก็คือเป็นลานโล่งนะครับกิจกรรมต่างๆก็จะมองเห็น จุดหลายๆที่ของเรือสำราญลำนี้ได้ครับนี่ฮะ ก็จะมีลิฟต์แก้วขึ้นไปข้างบนนะครับในส่วนของสระว่ายน้ำก็จะอยู่ชั้นบนสุดนะครับ ให้ดูครับนี่ฮะ โอเคนะทุกคนก่อนที่เราจะออกจากเกาะสิงคโปร์ครับผมจะให้ดูนะครับให้ดูบรรยากาศของประเทศสิงคโปร์ครับ วิวนะครับมุมมองจากเรือสำราญนะครับที่เราจะออกจากเรือ เดินทางจากสิงคโปร์ในช่วงบ่ายวันนี้ครับทุกคนนี่ครับ วันนี้ท้องฟ้าดูไม่ค่อยแจ่มใสนะเพราะว่าพายุเข้าครับทุกคนให้ดูครับนี่ครับท่าเรือนะครับของเกาะสิงคโปร์ครับก็อยู่ในโซนของ มารีนาเบย์ครับทุกคนนี่ครับก็จะมีด้วยกัน2ท่าเรือครับท่าเรือสำหรับเรือสำราญโดยเฉพาะตรงนี้ครับแล้วก็อีกท่าเรือหนึ่งก็จะเป็นเฟอร์รี่ครับที่จะเดินทางข้ามเกาะไปยังแถวๆประเทศอินโดนีเซียครับนี่ครับทุกคน โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว แอดมินนะครับจะถ่ายภาพบรรยากาศนะครับระหว่างการเดินทางจากสิงคโปร์ครับไปไต้หวันให้ดูครับแต่สำหรับวันนี้ทุกคนนะครับก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเจอกันที่ประเทศไต้หวันครับทุกคนสวัสดีครับ